เอ้ยฝนจะตกแดดจะออกอากาศประเทศไทยเป็นปลื้อละนี่เอ้ยรถเครื่องป้าก็พังเร็ววันนั้นไปหาจูเลียตรถตายใช่เร็วเอ้ยต้องห้ารถให้สักคันลาวตอนนี้ เลยน้องลาบูบูของป้าเพิ่งได้น้องลาบูบูมาเดี๋ยวป้าไปห้ารถให้น้องลาบูบูสักคันก่อนโอ้ยเป็นนี้แหละ นะเดี๋ยวป้าห้าห้าห้ารถให้น้องลาบูบูสักคันนะ ลุงเขาจอดแหล่ป้าเต็มหมดเลยบนปืนนี้ เนี่ยแหล่เต็มนี้แหละ เสียเต็มที่แล้วโอ้ยน้องลาบูบูใจเย็นนะลาบูบูเดี๋ยวป้าห้ารถให้สักคันนะน้องจะได้ไม่โดน เอ้ยรถมาขึ้นมาเต็มนี้ป้ามาซื้อไล่คนเร็วเนี่ยน้องลาบูบูของป้าเดี๋ยวป้าห้ารถให้นะคะใจเย็นนะคะน้องลูกค้าลูกค้า
ใครล่ะว่าแต่ข้ามาข้างเป็นซากคุณคุณดอก คนจอดไม้อ่ะนั่นน่ะคนจอดไม้วะ เป็นเธอตุกตาไม่มาขอนจอดจอดเป็นเก๋ๆติ
ตกใจมั้ยเดี๋ยวฟาดด้วยร้องเลยเดียวเอามาจากไหนกลางนี่
ตายแล้วตาย
ตายแต่ให้มด
ตายไหนจะคน
โอ้ยหลบตกใจไหมนี่ลองหลบตกใจไหมหลบลาบูบูตกใจไหมหลบ
ละมาปลาใส่เลย อู้ตายแล้วไอ้ตัวไรนั่น
อืม เฮ้ย ด้วยร้องเดี๋ยว
ตัวไรเห็นปลา
หลบหลบตาเลยคะ
มันมันเกิดออกมาทางไหนเห็นปลา
อ่ะเออหน้าไม่ต้องเร่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มลูกปลากันเดี๋ยวจัดนี่ปลาที่มาเร็วแล้วกัน
ตายแล้วเกิดลูกมาเป็นตุ๊กตาโอ้ได้ได้ได้ปลาเอาอะ
ไม่ใช่มีใครมาต้อนรับเลย รถเครื่องก็พังตายเร็วนี่ฮะรถให้หลบลาบูบูเอ็นดูมันตากเด็ด
โอ้ นั่นดูหรอก งั้นได้จับได้ไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้อย่ามายุ่งเข้าไป ถูกไปหลบมาเดี๋ยว
เอาเอาวามาเอาข้าวเหลืองเอาวาปรือวามา
ต้องเล่ต้องเช็คก่อนเลยรถชนรถได้ไหมก็ต้องเช็คก่อนเลย
โอ้ยไม่ชนแน่นอนเที่ยวรับประกันเอาหัวเป็นประกันเลยป้าเออ
เออ เหรอ อันนี้ก็สวยนะ
คันนี้ก็สวยแต่เด้คันนี้สวยว่าเลย
ใช่ นะ อันนี้หลาละท่านหน่อย
ตามมาป้าเอีย
อันนี้หลาอย่ากี่ยกนะ
เดี๋ยวนี้คันนี้
อืม
ฟอร์ดเรนเจอร์เน็กเจนตัวนี้ปีเหยียบต้องไม่น้อยนักเปล่า
จริงเลยเปิดตาสอบซ่องพอ
ไอ้ไอ้บอกต้องพ่อ
มาละเราเซฟประตูกันนี้ก็สวยนะเราเซฟประตูกันนี้สวย
เอาเส้นประตูก็ได้เออส่งพ่อเราไปว่ากันรอกรอก
โอเคโอเค โอ้ยย้อนไหมลูก
นี่ป้าคันนี้จัดได้เลยจัดได้เลย
โอ้ฟอร์ดผมไม่เลยน้องมีกันนะติดเต้นนี่
โอ้
ว้า
หน้าจอยาวมันไอโชว์เลยนี่มันบานมันป้าบานเลย
เหรอโอ้เราให้ลูกลาบูบูก่อนโอ้ลูกนะหนังนี้นะลูกนะ
เออ รับรองเลยระบบความปลอดภัยแน่นหน้าลาบูบูตอนนั้นนะหนังรถมันไม่ได้หนังเลย
โอเค เหรอ จริงอ่ะ
เออ
อันนี้ไม่เท่าไหร่นี่
ไม่แค่ซ่องมือนิดนิด
สองนิด
ชายค่ะป้าไม่น้อยมา
เออไม่น้อยนะ ป้ากันเลยแล้วแต่นี่รถสวยไม่น้อย
ว้ายป้าก็โอยเกินไป
แต่พอรถ
อ้าว นี่โรปือลามาซื้อทุกเดือน
เอ็นหลง สุดถูกเดือดมาดิป้ารถจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่มาเลยรถจริงๆเออที่ให้ลูกลาบูบูกับปลาหนัง
เอาโอเคเออได้เราได้ ได้เลยป้า
เดี๋ยวคันนี้คันนี้สนใจเดี๋ยวไปทดลองขับพี่นะ
เอา ได้เลยค่ะไปกันไหนป้าไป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 
อืมโอเค มาละ คันนี้นะเดี๋ยวไปรถเราขับก่อนนะ
โอเคโอเคป้าขึ้นได้เลยเอาขึ้นได้ขึ้นได้เลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยอ่ะขึ้นเลย
ลาบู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 